รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
คุณผู้ชมครับ เมื่อพูดถึงดอยช้าง ทุกคนคงจะนึกถึงภาพวิวทิวทัศน์ที่สวยงาม บรรยากาศของหมอกหนาวบนดอย รวมถึงที่นี่ยังเป็นถิ่นของไร่กาแฟอาราบิก้า และมีร้านกาแฟหลากหลายสไตล์ที่รอให้ผู้คนได้มาสัมผัส ซึ่งในวันนี้เรามีร้านกาแฟแบบบ้านๆที่มีเอกลักษณ์ในการนำเสนอ ส่งต่อคุณค่าของกาแฟที่ไม่ได้มีดีแค่การดริปกาแฟเท่านั้น แต่จะได้รับบทสนทนาการแลกเปลี่ยนความคิดที่เต็มเปี่ยมไปด้วยจิตใจ ตัวตน และความเชื่อที่ตัวเจ้าของร้าน พร้อมจะถ่ายทอดกับลูกค้าในระหว่างการดริปกาแฟที่ไม่เน้นจำนวน ไม่แข่งกับเวลา ช้าๆ ค่อยๆ ปล่อยให้เป็นบทสนทนาพาไปอย่างเป็นธรรมชาติ กับคุณอาลีโอ เจ้าของร้านกาแฟอาลีโอสโลบาร์แอนด์ฟาร์มแห่งนี้ครับ ก่อนที่จะมาทำร้านสโลบาร์คุณอลิโอได้ออกไปหาความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องกาแฟอย่างไรบ้างครับ
จริงๆตอนนั้นก็ เดิมทีเนี่ย ก็เกิดการวิเคราะห์ตัวเองครับว่าเราขาดอะไรบ้าง จากนั้นเนี่ยผมก็เลยหาวิธี ที่จะไปในเมืองเพื่อที่จะไปต่อยอดตัวเองครับในสิ่งที่เราขาด ในส่วนของการชงกาแฟหรือว่าองค์ความรู้ที่เกี่ยวกับกาแฟครับทักษะต่างๆที่เราต้องใช้ในการต่อยอดผลผลิตของที่บ้านครับ ก็เลยมีโอกาสได้ไป ชงกาแฟอยู่เชียงใหม่ครับจากนั้นเราก็ได้ไปเจอกลุ่มสังคมที่กว้างขึ้นมาจากเดิมที่เราอยู่ ก็เลยได้ไปเรียนรู้หลายๆอย่างที่เรา ใฝ่หาครับ เลยมีโอกาสได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ในส่วนของการชงองค์ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของกาแฟแนวทางในการต่อยอดกาแฟที่บ้านครับ แล้วใช้ระยะเวลาอยู่ประมาณ2ปีครับเพื่อที่จะเก็บเกี่ยวให้ได้มากที่สุดพอถึงจุดหนึ่งพอเราได้ไปเรียนรู้อะไรมากขึ้นก็ รู้สึกว่ามันถึงเวลาแล้วครับที่เราต้องกลับมาบ้านเพื่อที่จะทำอะไรบางอย่าง ในส่วนของ ผลผลิตที่พ่อกับแม่มีก็เลยใช้เวลาอยู่2ปีกว่าก็เลยกลับมาค่อยๆต่อยอดในสิ่งที่พ่อกับแม่มีครับ
ระหว่างที่เราไปเก็บเกี่ยวความรู้ และจากการที่ได้แลกเปลี่ยนบทสนทนาต่างๆ กับผู้คนมากมาย คุณอลิโอ ได้คำตอบอะไรเกี่ยวกับสิ่งนี้ครับ
ผมรู้สึกโชคดีครับที่ผมมีโอกาสได้ไปเจอ คนที่แบบเยอะมากที่เราได้เรียนรู้จากเขาครับ โดยเฉพาะการที่ผมได้ไปเจอได้ไปพูดคุยกับ คนที่เกษียณนะครับที่เราได้รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยแผนการชีวิตของคนเนี่ยแทบจะคล้ายกันหมดเลยครับ ในส่วนของ ความคาดหวังที่อยากใช้บั้นปลายชีวิต ก็เลยเกิดคำถามว่า เราเกิดบนดอยเราอยู่ในเมืองก็ได้เราอยู่บนดอยก็ได้ครับแล้วการที่เราจะกลับมาอยู่บนดอยเนี่ยเราจะทำอะไร แล้วถ้าอยู่ในเมืองเนี่ยเราจะทำอะไร ผมก็เลยรู้สึกว่าเราลงมาในเมืองเนี่ยเพื่อจะต่อยอดตัวเอง แล้วเราจะกลับบ้านเนี่ยเพื่อจะต่อยอดในสิ่งที่บ้านมีก็คือกาแฟ จากนั้นเนี่ยผมก็รู้สึกว่าถ้าเรามองลึกเข้าไปครับ มันจะมีหลายอย่างที่มีคุณค่าและมีความหมายมากกว่า สิ่งที่เราอยากได้หรือว่าสิ่งที่เราไล่ล่าอยู่ โดยเฉพาะเหตุผลแรกที่ผม ทำให้ผมกลับมาบ้านคือ การที่ผมได้กลับมาอยู่กับพ่อกับแม่ครับ การที่เราได้กลับมาต่อยอดในสิ่งที่พ่อแม่มี ผมรู้สึกว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันมีคุณค่าและก็ความหมายมากกว่าเงินที่เราจะไล่ล่า แล้วก็รู้สึกว่าถ้าเรามีความบริสุทธิ์ใจว่าสิ่งที่เราทำมันมีคุณค่า เดี๋ยวมูลค่ามันก็จะเกิดเองครับอันนั้นคือความเชื่อที่ผมมีก็เลยกลับมาบ้านค่อยๆทำในสิ่งที่พ่อแม่มีครับ
ในขณะที่เราได้คลุกคลีอยู่กับช่วงของปลายน้ำในวงการกาแฟ สิ่งที่เราค้นพบ สิ่งนั้นคืออะไรครับ
สำหรับคนปลูกแล้วครับกาแฟเนี่ย มันคือทุกอย่างพี่ มันคือลมหายใจเลยครับ คือเรารู้ว่ากาแฟมันมีคุณค่ามากแค่ไหน คือผมมีโอกาสไปเรียนหนังสือในเมืองครับมันเกิดจากสิ่งที่พ่อกับแม่ผมปลูกก็คือกาแฟ เรามีโอกาสเพราะกาแฟ เรามีลมหายใจอยู่ทุกวันนี้เพราะกาแฟทุกอย่างคือกาแฟครับเพราะฉะนั้นเนี่ย สำหรับมุมมองของเกษตรกรแล้วครับกาแฟมันมีคุณค่ามากกว่ามูลค่า แล้วพอเราได้ไปเจอตรงนั้นเนี่ยคุณค่ามันต่ำกว่ามูลค่าครับ มันเป็นสิ่งที่หดหู่มากเพราะว่า ในส่วนของปลายน้ำเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเป็นธุรกิจครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาต้องการก็คือต้นทุนที่มันต่ำ แต่ว่าเขาไม่ได้คำนึงถึง ความรู้สึกของเกษตรกรเลยครับว่าการที่เขาต้องดูแล ต้องเก็บเกี่ยวต้องปลูก กว่าที่จะชงเป็นกาแฟแก้วหนึ่งเนี่ยว่ามันลำบากแค่ไหน มันก็เลยยิ่งชงหดหู่ยิ่งหดหู่เพราะว่า คือกาแฟแก้วนั้นอ่ะมันแค่มีมูลค่าพี่มันแทบไม่มีคุณค่าเลยมันหาไม่เจอครับ ก็เลยรู้สึกว่าอันนี้คือสิ่งที่เราต้องทำผมก็เลยยึดคุณค่าและความหมายเป็นหลักเพราะผมเชื่อว่าถ้าเรามีความบริสุทธิ์ใจว่าสิ่งที่เราทำมันมีคุณค่าและความหมายเดี๋ยวมูลค่ามันก็เกิดครับ
เมื่อตัดสินใจกลับมาบ้าน เพื่อจะทำร้านกาแฟของเราเอง ซึ่งก็น่าจะเป็นเรื่องที่ดี แต่เพราะอะไรคุณพ่อคุณแม่ถึงไม่เห็นด้วยกับการกลับมาของเราในตอนนั้นครับ
ผมก็ตัดสินใจกลับมาบ้านสิ่งที่ผมเจอก็คือพ่อแม่ไม่เห็นด้วยกับการที่เรากลับมา ผมก็เลยค่อยๆอธิบายให้เขาว่าผมกลับมาเนี่ยผมอยากค่อยๆต่อยอดกาแฟ แล้วในการทำร้านกาแฟเนี่ยผมจะไม่ขอเงินพ่อแม่แต่ผมขอกาแฟแทนเงินแล้วกัน เพราะเรารู้ว่ากาแฟมันมีคุณค่าที่มันสร้างมูลค่าได้พี่ผมก็เลยเอากาแฟจากพ่อแม่ ค่อยไปขายเป็นเงิน แล้วก็ค่อยๆมาทำสโลบาร์ ซึ่งผมรู้สึกว่าในส่วนตรงนี้มีความหมายตรงที่ว่าเราได้เห็นชัดเจนในสิ่งที่เรามีพี่ จากที่เราเคยคิดว่าต้องใช้เงินเริ่มต้นแต่ว่าเราลืมไปว่ากาแฟมันทำเงินได้ ก็เลยขอกาแฟแล้วค่อยๆเริ่มต้นแล้วผมก็บอกกับพ่อแม่ว่าเดี๋ยวผมจะขอเวลา2 ปี 3 ปีมากสุด5 ปีถ้ามันไม่ได้เรื่องเดี๋ยวผมจะเป็นคนลงไปทำงานเอง แต่ผมขอเวลา5 ปีผมอยากทำส่วนตรงนี้มากๆ ช่วงเวลาในการเก็บเกี่ยวนะครับก็จะเป็นช่วงที่ ช่วงหนาวนะครับตั้งแต่พฤศจิถึงกุมภานะครับ
กรมทางหลวงด้วยสำนักก่อสร้างสะพานได้ดำเนินโครงการปรับปรุงทางแยกจุดตัดทางหลวงหมายเลข1กับทางหลวงหมายเลข11อำเภอเมืองจังหวัดลำปางขนาด1ช่องจราจรแล้วเสร็จแต่เดิมโครงการดังกล่าวมีลักษณะเป็นถนนขนาด4ช่องจราจรควบคุมการจราจรโดยใช้ระบบสัญญาณไฟจราจรทำให้ไม่สามารถควบคุมการจราจรให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพมีรถติดสะสมเนื่องจากปริมาณรถมีจำนวนมากในวันหยุดและช่วงเทศกาลซึ่งส่วนใหญ่เดินทางมาจากจังหวัดตากและจังหวัดแพร่ผ่านไปจังหวัดเชียงใหม่จำนวนมากกรมทางหลวงจึงได้ทำการก่อสร้างส่วนต่อขยายโครงสร้างสะพานขึ้นซึ่งหากก่อสร้างแล้วเสร็จตลอดสายจะสามารถรองรับปริมาณจราจรและอำนวยความปลอดภัยในการเดินทางบริเวณจุดตัดระหว่างทางหลวงหมายเลข1กับทางหลวงหมายเลข11เพื่อตอบสนองนโยบายของกรมทางหลวงในการส่งเสริมการมีส่วนร่วมการพัฒนาด้านวิศวกรรมให้สอดคล้องกับสภาพแวดล้อมและเศรษฐกิจกรมทางหลวงขอความร่วมมือผู้ใช้ทางชีวิตวิถีใหม่ขับขี่อย่างปลอดภัยไร้อุบัติเหตุประชาชนสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนกรมทางหลวงโทร 1586 โทรฟรีตลอด 24 ชั่วโมง